ประเดี๋ยวนี้คือแขนผมข้างละล้านครับ วันนี้ปามาแอวชมนกคาเฟ่ ชมนกคาเฟ่บ้านท่าเดือ ตำบลหัวเมืองอำเภอเมืองปาน โอ้โห สองตัวนี่อย่างไรเนี่ย น่ารักมาก นั่งกินกาแฟที่นี่ท่านก็จะได้เดินชมนก ไปตัวนะฮะ ชมนกชมไม้ นี่ อ๋อแม่จ๋าแม่จ๋า ค่ะ อ๋อดูตัวนี้ตัวนี้รู้ได้ แม่จ๋า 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 โอ้ยเยอะแยะเลยครับ อ่ะคู่หรือเปล่านี่คู่กันหรือเปล่า โอ้โห โอ้โห มาพอ
ใช่ครับ ถ้าจะอี้นี่
มาพอตัวนี้นะครับ ที่ว่าลูกมันนี่ ตัวละล้านนะครับ อันนี้เป็นท้องว่าอะไรอย่างครับ
ไฮยาซินมาคอครับ
ไอยาซินมาคอนะ
ครับ
อันนี้คู่ผัวเมียเลยครับ
ใช่
นี่คู่ผัวเมียเลย
ถ้าเป็นกูอีกก็ประมาณสองล้านกว่าบาทครับ
ตัวละล้านว่าอันเดอร์ตัวละล้านนะครับ
ใช่ครับ
ผมจะได้จับตัวละล้านนะครับตอนนี้ ตัวละล้านนะครับ
เอาเอาใส่แขนก็ได้ครับ
ใช่ครับ
เอาใส่ข้างมือก็ได้ข้างนี้กันนี้
นี่ก็ได้ครับ
อ่านี่ครับอ่า
อ๋อ
เป็นราชามาคอเลย
เป็นเป็นราชาของมาคอ
ใช่ครับ
เดอะเบสเลยครับ
สองข้าง สองข้างเลยครับสองข้างเลย
อ่าสองข้าง
อ่าสองข้างสองข้างอ่า
โอ้โห
จะหนักหน่อย <laughs> ตัวเขาใหญ่
ประเดี๋ยวนี้คือแขนผมข้างละล้านครับ ไม่ใช่ราคาแขนผมนะครับแต่คือ ราคานก สองตัวนี่นะครับตัวละล้านนะครับ อ่า แล้วแล้วมันฮื้อลูกฮื้อไข่มากี่จูบกี่หน่วยแล้วครับ
อันนี้อันนี้เป็นนกโชว์ครับมันอายุประมาณเจ็ดแปดปียังไม่ให้ใครครับ
เจ็ดแปดปีนี่ยังไม่ฮื้อไข่เต้อ
ยังครับพวกนี้ถ้าจะผสมพันธุ์ได้ต้องสิบกว่าปีครับ
ต้องสิบกว่าปีถึงจะจะผสมพันธุ์ถึงจะมีไข่ให้เขาได้
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โหอันนี้ก็ต้องลุ้นเห็นกี่ปีเนี่ยครับ
หลายปีแล้ว
เห็นหลายปีอยู่อันนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ครับ อันนี้ประมาณเจ็ดปีครับ
เจ็ดปี
ใช่ครับ
เอามาลุ้นอีกสามปี
ครับ
ครับ
แต่ใครมาใครมุ่งกันนะ
ว่า อ่าลุ้นอีกสามปีครับตอนนี้เราก็จะได้ไข่กับไข่ละล้านครับ
<laughs> ไข่ใบหนึ่งก็ประมาณห้าหกแสนนะครับ
ดอก
ใช่
ครับถ้าเราเลี้ยงเป็นตัวขึ้นมานี่ก็เป็นล้านเลย
เป็นตัวก็ประมาณจะอยู่ประมาณแปดแสนถึงล้านเนี่ยครับ
อือหือเนี่ยครับนี่สุด
แต่อันนี้มันเป็นนกอายุที่โตเต็มวัยราคาจะแพงขึ้นครับก็ล้านกว่าบาทเลยนะ
ครับ อือหือสุดยอดสุดยอดวันนี้มาซอที่บ้านต้นงุ้นต้นงุ้นนะครับก็เลยแวะมาแอวชมนกคาเฟ่โอ้นกเยอะมากๆแล้วก็ งามๆทั้งนั้นงามแบบปอกับเป่งๆทั้งนั้นนะครับเอามาลองพอมาพอตั้งแต่ที่มันถูกๆก่อนอ่า อันนี้เจ้าของมันบอกว่าไอ้เขาสายพันธุ์กระตั้วนะครับก็อู้ได้นะครับตะเกียแม่จ๋า แม่จ๋า แม่จ๋า อายครับตอนนี้อายอายบะอูนี่นี่นี่อันนี้ตะกี้นี่เสียงเจ้าเจ้ามากเลยนะครับเนี่ยอู้เก่งขนาดตะกี้หันนิ่มๆอย่างนี้นะตะกี้แม่จ๋า แม่จ๋า แม่จ๋าเอาขี้อายบะอู้ผมแล้ว มาพอตะกุนมาคอมาคออเมซอน ได้กาแฟนะครับกาแฟต้องเป็นกาแฟชมนกนะครับ แต่มีมาคอ นี่ แม่จ๋า แม่จ๋าพันนี้อู้ได้บ่ได้หัวเอา <laughs> แล้วก็จะแปลงขึ้นเรื่อยๆครับ จากราคาหลักหมื่นก็จะขึ้นมาหลักแสนนะครับ ราคาหลักแสนแล้วก็ อันนี้นี่ ราคาหลักล้านนะครับ กำกำมาแล้วนะครับนี่ราคาหลักล้านนะครับ อันก้าสามตัวนี่ก็ให้ยาล้านปลาย ล้านปลาย นี่ครับอันนี้เป็นมีเป็นกู้เนอะ อันนี้มันมีเป็นกู้กู้มันมีตรงนี้ครับกู้มันมีตรงนี้ นี่ กู้มันมีตรงนี้กู้ผัวกู้เมียเปิ้ลนะ แต่ผมก็พอบอกหรอกอันในตัวปูอันในตัวแม่อันในตัวผู้อันในตัวเมียนะครับแต่หู้อย่างเดียวว่าเจ้าของมันว่า ตัวละล้าน ไข่อะประมาณห้าหกแสน อ่าถ้าเป็นลูกนกอะเป็นล้านนะครับ เยอะแยะมากเลยตั้งในเป็นแหมนักนะครับปลาละเด็กละอ่อนมาเอวที่ตำบลหัวเมืองอันนี้บ้านไหนก็ต้นเดือ
บ้านท่าเรือ
เออบ้านท่าเดือบ้านท่าเดือนะครับ มาถึงร้านกาแฟชมนกคาเฟ่มาจิบกาแฟแล้วก็มาเดินพอนกนะฮะแต่เด็กละอ่อนชอบมีแผวแปะแผวเปื้ออย่างไรพวกนะครับผมไม่เอากันนะครับผมผมไปจิบกาแฟก่อนครับ มุมนั่งจิบกาแฟอะไรเยอะแยะครับกาแฟชมนกวันนี้ผมสั่งเป็นอเม เย็นไม่หวานนะครับ นั่งจิบแล้วก็พร้อมกับ อ่าได้ฟังเสียงนก แล้วก็ไปเตียวเอวพอนกอ่า กาแฟก็อร่อยนะครับ สุดยอดมากเพราะว่าลงนี่มันลงกาแฟนี่ไผ่ว่าได้มานี่พลาดนะครับนะกาแฟชมนกนะครับ แปะน้อยก็มี แปะน้อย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 